สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเฉลยใบงาน เรื่องล่าสุดเนาะ เรื่องการถ่ายโอนความร้อนอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าแต่ละข้อเนี่ยมันตอบอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ เขาเอ่อให้ให้ให้เราให้ความหมายของสมดุลความร้อนใช่ไหมอ่ะ เราตอบได้ไหมว่าสมดุลความร้อนหมายถึงอะไรอ่ะสมดุลความร้อนก็หมายถึงการถ่ายโอนความร้อนนะคะ จากสสารที่มีอุณหภูมิสูง ไปยังสสารที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า จนสสารนั้นน่ะมันมีอุณหภูมิเท่ากัน เนาะ อันนี้ไม่งงเนาะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรก จริงๆตัวอย่างนี้ครูก็สอนไปในครั้งที่แล้วแล้วเนาะ แต่เผื่อบางคนที่ไม่ได้เข้าเรียนนะคะ อ่ะ จะได้เข้าใจด้วย ครูก็จะเขียนอีกรอบนึงแล้วกัน ค่ะ ในตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะคะ อ๋อ ขอโทษที ลืมทวนว่า อ่า ในการถ่ายโอนความร้อนนะคะ เราจะใช้สมการนี้ ก็คือปริมาณความร้อนหรือตัว Q เนี่ย ได้รับจะเท่ากับปริมาณความร้อนที่สูญเสียนั่นเอง อ่า มาดูข้อแรก ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าถ้าต้องการผสมน้ำเพื่อให้เด็กทารก โดยผสมน้ำมวล สามพันห้าร้อย กรัม อุณหภูมิ สามสิบ องศา เข้ากับน้ำร้อนมวล หนึ่งพัน กรัม อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศา จงคำนวณอุณหภูมิของน้ำเมื่อเกิดสมดุลความร้อน อ่า ลูกจ๋า หนู ครูว่าเรามาวาดรูปกันก่อนดีกว่า อันแรกเขาเอาน้ำอันนี้มา น้ำอันเนี้ยมวล มวลเท่ากับ สามพันห้าร้อย นะคะ กรัม เนาะ อุณหภูมิหรือว่าตัว T เนี่ย เท่ากับ สามสิบ องศาเซลเซียส อ่า เขาเอามาผสม ผสมกับน้ำร้อน มวล หนึ่งพัน กรัม อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส พอผสมกัน เอา เอ่อ เอาน้ำเย็นกับน้ำร้อนมาผสมกัน มันจะได้น้ำอุ่นนะคะ ซึ่งเขาให้หาอุณหภูมิสมดุลความร้อนใช่ไหม หรือว่าอุณหภูมิน้ำอุ่นนั่นเอง อุณหภูมิของน้ำอุ่นเท่ากับเท่าไหร่ นี่เนาะ อุณหภูมิน้ำอุ่น ทีนี้เราตอบได้ไหม ว่าอันไหนสูญเสียอันไหนได้รับความร้อน อืม ฝั่งนี้นะคะ จากน้ำเย็นกลายเป็นน้ำอุ่น น้ำเย็นแฉะๆกลายเป็นอุ่นขึ้นมาแสดงว่าได้รับหรือสูญเสีย อ่ะ มันต้องเป็นได้รับความร้อนใช่ป่ะ ตอนแรกมันเย็นอยู่เลยอะ แล้วมันก็มีความอุ่นขึ้นมา แต่ว่าฝั่งนี้ล่ะ จากที่ร้อนจี๋ๆเลย เจ็ดสิบ องศา กลายเป็นน้ำอุ่น มันก็ต้องสูญเสียความร้อนไปใช่ไหมเอ่ย เนาะ สูญเสียความร้อนนะคะ ทีนี้เวลาเราคิด เราก็ต้องแบ่งออกเป็นสองฝั่งเหมือนกัน ก็คือคิดปริมาณความร้อนของฝั่งที่สูญเสีย แล้วก็คิดปริมาณความร้อนของฝั่งที่ได้รับ โดยใช้สมการอันนี้นะคะ อ่ะ เราเขียนสมการไว้ก่อน Q เท่ากับ อ๋อ Q อะไรนะ Q ได้รับเหรอ Q ได้รับ ไม่สวยเลย เอาใหม่ Q ได้รับ ปริมาณความร้อนได้รับจะเท่ากับปริมาณความร้อนที่สูญเสียนะคะ ปริมาณความร้อนที่ได้รับ อ่าหนูดูสิ Q มันมี Q สองอย่างก็คือ Q เท่ากับ M C delta T กับ Q เท่ากับ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช่ไหม อ่ะ ใช้ต่างกันยังไง ใช้ต่างกันก็ต่อเมื่อ อันเนี้ย delta T ใช้บอกอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลง ดูซิโจทย์มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไหม ถ้ามีก็ใช้ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T อ่ะ จากน้ำเย็น สามสิบ องศากลายเป็นน้ำอุ่น อุณหภูมิเปลี่ยนไหม อุณหภูมิเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ใช่ป่ะ แล้ว Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช้เมื่อไหร่ L คือความร้อนแฝง ความร้อนแฝงเกิดในขณะที่สสารเนี่ยมันเปลี่ยนสถานะ แต่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลง ในที่นี้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ จาก สามสิบ น้ำเย็นกลายเป็นน้ำอุ่น ที่กี่องศาไม่รู้ แต่รู้ว่ามันต้องสูงกว่าน้ำเย็นแน่ๆ ใช่ไหมคะ มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ เราต้องใช้ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T อ่ะ เราก็แทนค่า Q ไปตรงนี้ว่า เท่ากับ M C delta T นะ อืม ทีนี้ฝั่งนี้อ่ะ Q เท่ากับ เอ่อ Q สูญเสีย มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเปล่า จากน้ำร้อนๆที่ เจ็ดสิบ องศา กลายเป็นน้ำอุ่น เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไหมเอ่ย เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ Q เท่ากับ M C delta T เหมือนกัน อ่ะ เรามาแทนค่ากัน เรามาแทนค่า มวลของฝั่งที่ได้รับ อ่ะ เดี๋ยวครูแบ่งแยกก่อนนะ ฝั่งที่ได้รับคือฝั่งนี้ใช่ไหมคะ คือฝั่งนี้เนาะ อ่ะ ฝั่งที่ได้รับมวลเท่าไหร่ลูก M เท่ากับเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย ใช่ไหม ความร้อนจำเพาะ ความร้อนจำเพาะ ฝั่งนี้สสารเป็นอะไรเอ่ย ฝั่งนี้สสารเป็นน้ำ เราต้องใช้ความร้อนจำเพาะของน้ำ ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เดลต้า T เดลต้า T คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป หาได้โดยเอาอุณหภูมิที่สูงลบด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่าเนาะ ทีเนี้ยอุณหภูมิตรงเนี้ยเราไม่รู้ใช่ไหม เราไม่รู้ ครูกำหนดให้มันเป็น x ไปก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องการหา x เนาะ สามสิบ กับ x อันไหนมากกว่าลูก อันนี้น้ำเย็น อันนี้น้ำอุ่น น้ำอุ่นต้องมีอุณหภูมิที่สูงกว่าใช่ไหม อ่ะ เราก็ต้องเอา x ลบด้วย สามสิบ อ่า เรามาดูฝั่งสูญเสียบ้าง ฝั่งสูญเสียมีมวลเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพัน ใช่เปล่า เราก็แทนค่า หนึ่งพัน ไป อ่ะ ความร้อนจำเพาะ ดูดิฝั่งเนี้ย สสารมันเป็นอะไร สสารมันเป็นน้ำใช่ปะ สสารมันเป็นน้ำ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องใช้ค่าความร้อนจำเพาะของน้ำ นั่นก็คือ หนึ่ง นั่นเอง อ่ะ มาถึงตัวสุดท้าย เดลต้า T เดลต้า T คือเอาอุณหภูมิสูงลบด้วยอุณหภูมิที่ต่ำใช่ปะ อ่ะ เรามาดูฝั่งนี้ลูก จาก เจ็ดสิบ เปลี่ยนไปเป็นน้ำร้อน น้ำร้อนเปลี่ยนไปเป็นน้ำอุ่น แสดงว่าน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นที่มันมีอุณหภูมิสูงกว่า ต้องเป็นน้ำร้อนใช่ปะ น้ำร้อนมันต้องมีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำอุ่นถูกปะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงเอา เจ็ดสิบ ลบด้วย x นั่นเอง อ่า เราก็มาคูณ สามพัน สามพันห้าร้อย คูณหนึ่ง ก็ได้ สามพันห้าร้อย เนาะ อ่ะ ข้างนอกเราจัดการคูณได้ ได้แล้ว เหลือ สามพันห้าร้อย เราก็เอา สามพันห้าร้อย นะลูกนะ คูณเข้าในวงเล็บ อ่ะ สามพันห้าร้อย คูณ x ได้ สามพันห้าร้อย x สามพันห้าร้อย คูณกับ สามสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่นะ สามพันห้าร้อย คูณกับ สามสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เครื่องหมายลบ มันอยู่ยังไงให้มันอยู่อย่างนั้นนะ สามพันห้าร้อย คูณกับ สามสิบ ใช่ไหม อ่า อ่า ครูคูณเลขธรรมดาก่อนนะ ครู เดี๋ยวครูค่อยมานับใส่ศูนย์นะ สามห้าสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามสามเก้า สิบ เนาะ มีศูนย์สามตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม ครูก็ใส่ศูนย์ไปสามตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าพัน เท่ากับ ฝั่งนี้ หนึ่งพัน คูณด้วยหนึ่ง จะเท่ากับ หนึ่งพัน ใช่ไหม อ่ะ แล้วเอา หนึ่งพัน คูณเข้าในวงเล็บ คูณเหมือนเดิม เอา หนึ่งพัน คูณด้วย เจ็ดสิบ กับเอา หนึ่งพัน คูณด้วย x นะคะ อ่ะ หนึ่งพัน คูณด้วย เจ็ดสิบ ได้ เจ็ดหมื่น นะคะ ลบ ให้มันอยู่ยังไง ให้มันอยู่อย่างนั้น x หนึ่งพัน คูณ x ได้ หนึ่งพัน x นะคะ อ่ะ ย้ายข้าง นักเรียนสังเกตไหมว่ามันมี เอ่อ ฝั่งนี้ก็มี x ฝั่งนี้ก็มี x ฝั่งนี้ก็มีตัวเลขเปล่าๆ ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็มีตัวเลขเปล่าๆ เราย้ายสิ่งที่เหมือนกันให้มาอยู่ด้วยกัน เนาะ ฝั่งนี้นะคะ สามพันห้าร้อย x ให้มันอยู่ฝั่งนี้เนาะ อ่ะ ฝั่งนี้เราจะย้าย x ให้ไปอยู่ด้วยกัน หน้า หนึ่งพัน มันเป็นเครื่องหมายอะไรเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหม เวลามันเป็นเครื่องหมายลบ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ตอนแรกมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง เครื่องหมายมันจะเป็นตรงกันข้าม นะคะ นั่นก็คือจากลบก็กลายเป็นบวกด้วย หนึ่งพัน x นะคะ อืม หนึ่งพัน x แล้ว ฝั่งนี้ล่ะ เจ็ดหมื่น เอาไว้เหมือนเดิมเนาะ เวลาเราย้าย x ไปแล้วมันก็เหลือ เจ็ดหมื่น นะคะ อ่ะ ฝั่งนี้ครูจะให้ฝั่งเนี้ยมันเป็นของ x เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้ายตัวเลขเปล่าๆ นั่นก็คือลบ หนึ่งแสนห้าพัน มาอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ จากเครื่องหมายลบย้ายมากลายเป็นเครื่องหมายบวก บวกด้วยเท่าไหร่ หนึ่งแสนห้าพัน นั่นเอง อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะได้ สี่พันห้าร้อย x นะคะ บวกกับ อันนี้บวกกันได้แล้วเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นั่นเอง อ้าว ไม่พอ บรรทัดไม่พอ ขออนุญาตลบ อันนี้ก่อนนะ อืม อืม ทีนี้เราต้องการรู้ x ใช่ป่ะ เขาให้หาอุณหภูมิใช่ไหมลูก เราต้องการรู้ x นี่ เราต้องการรู้ x ต้องการรู้อุณหภูมิที่สมดุล เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากรู้อะไร ให้มันอยู่ตัวเดียว ตัวอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องให้ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งให้หมดนะคะ อ่ะ ตอนแรก x มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม อ่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ อืม ทีนี้ สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันคูณอยู่กับ x เราไม่ต้องการ เราจึงย้ายมาฝั่งนี้ ตอนแรก ตอนแรกมันคูณอยู่ ย้ายมาฝั่งนี้มันต้องเป็นเครื่องหมายอะไรที่ตรงกันข้ามกับคูณ มันต้องไปกลายเป็นเครื่องหมายหารใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นมันก็คือหารด้วย สี่พันห้าร้อย นั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาตัดหน่วยกัน เอ้ย ไม่ใช่ตัดหน่วย ขอโทษที ตัดเลขให้มันเหลือน้อยๆ ตัดศูนย์สองตัวใช่ไหม อันนี้ก็ตัดศูนย์สองตัว เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หารด้วย สี่สิบห้า ทีนี้มันทำให้เหลือเลขน้อยกว่านี้ได้อีก นั่นก็คือเอาห้ามาหารทั้งเศษและส่วน อันนี้ใช่ไหม ขอโทษ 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 เขียนเลขห้าไม่สวย หารด้วยสี่สิบห้านะคะ เห็นไหมว่าห้ามันหารลงตัวทั้งเศษและส่วนเลย เราก็ลองเอาห้ามาตัด ห้า โอโอ ห้าหารหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ ห้าหารสิบเจ็ดได้ไหม ได้ ได้เท่าไหร่ ได้สามใช่ไหม ห้าสามสิบห้า เหลือเศษสอง อ่ะ ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าห้า ยี่สิบห้า ชักศูนย์ขึ้นไป ห้าอะไรได้สี่สิบห้า ห้าเก้า สี่สิบห้า อ่ะ เวลาเราใช้ห้าตัดแล้ว มันก็จะเหลือสามร้อยห้าสิบส่วนด้วยเก้า อ้าว แล้วก็หารเลขเลยจ้า นะคะ อ่ะ เก้าหารสามไม่ได้ เก้าหารสามห้าได้ไหม เก้าห้า เก้า เก้าสามยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม เก้าสามยี่สิบเจ็ด อืม สามห้าลบยี่สิบเจ็ดเหลือแปด อืม ชักศูนย์ลงมา เก้าอะไรใกล้เคียงกับแปดสิบ เก้าห้าสี่ห้า เก้าหกห้าสี่ เก้าเจ็ด หกสาม เก้าแปด เจ็ดสอง ลบกันก็เหลือแปด ใช่ไหม ก็ใส่จุดเติมศูนย์ เก้าแปด เจ็ดสิบสอง มันก็จะเหลือเศษแปดอีก แล้วก็ใส่ศูนย์ไว้อีก มันก็จะกลายเป็นสามแปดจุด ข้อนี้เราจึงตอบว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะเท่ากับ สามสิบแปดจุดแปด องศาเซลเซียส เนาะ อันนี้ครูครูวาดรูปให้ดูเฉยๆนะ อืม ลองหัดวาดดูนะ แล้วเราจะแบ่งได้ว่าฝั่งไหนมันได้รับหรือมันสูญเสียความร้อน อ่า ผ่านไปแล้วข้อแรก